สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel นะครับพบกันทุกวันนะครับคลิปวันนี้ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวของฟุตบอลนะครับหลายๆสโมสรใน พรีเมียร์ลีกเดินทางไป pre-season ที่ สหรัฐอเมริกาแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับเชลซีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลตอนนี้ก็เตรียมที่จะ ฝึกซ้อมเพื่อจะลงแข่งขันก็หลายทีมก็บินไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นที่ทุกคนติดตามเรื่องของการซื้อขายก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการ pre-season tour เล่นกันอย่างไรนะครับนักเตะใหม่หรือว่านักเตะเก่าเป็นอย่างไรเปลี่ยนโค้ชแน่นอนเชลซี เปลี่ยนนะครับ เอนโซมาเรสกาใช่ไหมลิเวอร์พูลอาร์เนอสล็อต แมนยูยังใช้โค้ชคนเดิมอริกเทนฮาก แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาและอาร์เซนอลเป็นมิเกลอาร์เตต้านั่นเอง นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ Pre-Season Tour ซึ่งหลายคนก็เตรียมที่จะรอชม ทางการถ่ายทอดสดก็จะมี True Vision ด้วยมีทั้ง บี จี Sport นะครับ บี จี Sport และทางช่อง YouTube Channel ของพวกเขาเพราะนั้นก็ติดตามกันแล้วแต่ช่องทางแต่ว่าผมก็จะมาอัปเดตในทุกๆวันนะครับถึงประเด็นที่คืบหน้า เออล่าสุดมันมีหลายข่าวที่น่าสนใจมากเลยแต่ในเนื้อหาของคลิปเนี่ยอาจจะเลือกมาสัก สองสาม ประเด็นเรื่องของการที่สหพันธ์ฟุตบอลเอ่อ ลีกแล้วก็สหพันธ์สหภาพนักเตะนะครับอาชีพ เอ่อเตรียมที่ยื่นยื่นเรื่องต่อยูฟ่า เอ่อไม่ใช่ยูฟ่าแต่ครับเป็นเป็นสหภาพยุโรปถึงเรื่อง ยื่นเรื่องเนี่ยโดยพวกเขาเป็นโจทก์จำเลยคือฟีฟ่านะ อ่าแต่เนี้ยเดี๋ยววันหลังผมมาขยายความเอาสั้นๆว่า สหภาพนักเตะนะครับแล้วก็ฟุตบอลลีกที่มีทั้งหมดสามสิบเก้าลีกเป็นพันสโมสรเนี่ยยื่นหนังสือเตรียมที่ยื่นหนังสือต่อสหภาพยุโรปว่า ฟีฟ่าเนี่ยทำลายฟุตบอลแล้วพยายามที่จะครอบครองฟุตบอลมากเกินไปด้วยการเพิ่มโปรแกรมการแข่งขันก็คงจะทราบกันดีว่านอกจาก มีฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่จะทำเป็นระบบรูปแบบลีกอะไรต่างๆนะครับและเพิ่มโปรแกรมขึ้นมาทีมชาติเองก็ตามนะครับ แล้วก็ฟุตบอลก่อน เขาเรียกว่าก่อนทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกอะไรต่างๆเหล่านี้ฟีฟ่าก็โดนเพราะนั้นเดี๋ยวรอดูค่าท่าทีสักนิดหนึ่งแล้วผมจะมาสรุปให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ที่แน่เอาประเด็นที่คืบหน้าตาม ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ผมทำคลิปเรื่องของเควินเดอบรอยน์นะครับกับการย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปยัง ซาอุโปรลีกความชัดเจนนี่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆละเพราะล่าสุดนะครับที่ North Carolina แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเตรียมที่จะลงแข่งขันซึ่งคลิปผมออกเนี่ยน่าจะทราบผลแล้วเพราะว่าแมนซิตี้จะเจอกับกลาสโกเซลติกนะตามเวลาบ้านเราก็น่าจะเป็นสัก สิบเอ็ดโมงเริ่มแข่งสักบ่ายโมงคงจะทราบผล คือแต่ว่าเขาแถลงข่าวไปก่อนหน้านั้นนะเป๊ปเขายืนยันเลยว่า เขาจะไม่ขายเควินเดอบรอย นะครับคือเหตุการณ์เมื่อวานนี้เป็นข่าวที่ผมได้พูดกับคุณผู้ชมไปนะครับว่ามีมีโอกาสเป็นไปได้ที่ซาอุโปรลีกเนี่ยกระชากเควินเดอบรอยไปจากแมนซิตี้นะครับซึ่ง เดอบรอยเองเป็นคนให้สัมภาษณ์นะกับสื่อของเบลเยียมนะครับที่ชื่อว่า เอช อาร์ เอ็น เอช แอล เอ็น นะครับซึ่งเดอบรอยบอกว่า ก็ไม่ปิดโอกาสตัวเองเพราะเขาอายุ สามสิบสาม แล้วในการที่จะย้ายไปซาอุโปรลีกนะครับซึ่ง มันเป็นจำนวนเงินที่น่าทึ่งมาก และที่สำคัญนะครับ ผู้จัดการส่วนตัวของเดอบรอยตอนนี้คุยกับทีมซาอุโปรลีกทีมที่มีศักยภาพทางการเงินก็คุยแล้ว นะครับเพราะว่า คือเดอบรอยก็ไม่รู้จะ คืออยู่แมนซิตี้ไปนี่ก็มีแต่ทรงกับทรุดนะ เพราะด้วยวัย สามสิบสาม ไม่ใช่ตัวหลักแน่ แล้วก็ จะประสบความสำเร็จอะไรล่ะเขาได้มาหมดแล้วอะใช่ไหมทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอะไรต่างๆเนี่ย คาราบาวคัพหรือเอฟเอคัพเพราะนั้นมันไม่รู้จะต้องไปท้าทายอะไรเพราะนั้นเพื่อการส่วนตัวจึงเดินเรื่องคุยกับสโมสรในซาอุโปรลีกนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของข่าวที่ว่า เดอบรอยอาจจะ ย้ายไปเล่นในซาอุโปรลีกซึ่งเป๊ปให้สัมภาษณ์ที่นอร์ทแคโรไลนาเป็น press conference เลยยืนยันว่า เควิน isn't leaving เควินไม่มีทางออกไปแน่ เควินกำลังจะไม่ได้ออกไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับสยบข่าวลือแต่แสดงว่าข่าวนี้มีมูลนะอ่าคราวนี้ตอนนี้ลองดูเรื่อง Pre-season Tour สักแป๊บหนึ่งนะครับ แมนซิตี้เนี่ยวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเซลติกนะครับแล้วก็จากนั้น ยี่สิบแปด พบกับ เอ ซี มิลาน สามสิบเอ็ด พบกับอาบาร์เซโลนา สี่ สิงหาคมพบกับเชลซีแล้วก็บินกลับอังกฤษนะครับสี่นัดที่เล่นอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับทั้งที่นิวยอร์กนะครับที่ออร์แลนโดแล้วก็โอไฮโอนะครับที่โคลัมบัส นะครับอันนี้คือสี่นัดก็แน่นอน เดอะบอยก็แข่ง ฟุตบอลยูโรเพราะนั้นก็ยังไม่ได้ไปอยู่ในช่วงที่จะไปฝึกซ้อมกับทีมเพราะต้องพักแต่เนี้ยประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ทีม ที่ให้ความสำคัญกับเดอะบอยครับมีอัลอิติฮัดก็เป็นทีมดังของซาอุโปรลีกนะครับ เเขาบอกว่า มีตัวเลขสัญญาเนี่ยสองปี วงเงินมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านปอนด์ มากกว่าที่เขาได้รับจากแมนซิตี้เนี่ยสามเท่าคุณผู้ชม โอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านเนี่ยคุณผู้ชมคูณ เอ่อสี่สิบห้า ก็เป็นตัวเลขกลมๆเนี่ย เอาร้อยคูณสี่สิบห้าเท่าไหร่เกือบ ห้าพัน ห้าพัน ล้านกว่า ห้าพัน ล้านกว่าบาทในเวลาสองปีปีละ สองพันห้าร้อย ล้านนะ เฮ้ยผมว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะนะอันนี้เป็นเป็นมุมของนักข่าวเขาเจาะมาว่ามันน่าจะประมาณนี้เพราะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เดอะบรอยน์เนี่ยไปสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อเบลเยียมเองว่าพวกตัวเขาเนี่ยพร้อม โอกาสมันเปิดแล้วก็ ค่าจ้างมันมัน incredible มันเหลือเชื่อมากสามเท่าอ่ะแล้วคุณอายุสามสิบสามอ่ะ ใช่ไหมอ่ะผมว่าเรามองในความเป็นมนุษย์กันแล้วกันเอเจนต์เนี่ยจะได้เท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป๊ปผมถามว่าตอนเนี้ยแมนซิตี้เนี่ย จะยังพึ่งเดอะบรอยน์อีกต่อไปไหม ซีซั่นที่แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นต้อง สี่ห้า เดือน มาเล่นในช่วงท้ายฤดูกาลเพื่อเอาประสบการณ์ของเขามาใช้ แต่คำถามคือแล้วฤดูกาลเนี่ย มันจะยังไงนะเพราะฉะนั้นเรื่องของเดอะบรอยน์เนี่ยผมว่า มีโอกาสย้ายนะ มีโอกาสย้ายเพราะถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ สำคัญในการเล่นฟุตบอลเนี่ยก็คงไม่ใช่ถ้วยแล้วล่ะ มันสามสิบสามแล้วอะถ้ามีข้อเสนอแบบนี้ เอาความสามารถประสบการณ์ของเขาไปเล่นในซาอุโปรลีก นะให้นักเตะซาอุดีอาระเบียได้ได้เจอกับ ลูกผ่านแบบ เรียกว่า ทะลุ <laughs> ทะลุลายกองหลัง ครอสที่แม่นยำของเดอะบรอยน์อ่ะก็รอดูข่าวนี้ว่าจะเป็นโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ ประเด็นข่าวอีกต่อต่อมาอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแล้วก็ถือว่าประมาทไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของ สัญญา สามนักเตะลิเวอร์พูลครับเฟอร์จิล ฟานไดค์ โมซาลาห์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ สามคนนี้เป็นประเด็นที่พูดกันมาตั้งแต่ เมื่อท้ายฤดูกาลที่แล้วกับสัญญา ที่ยังไม่ได้คุยกันในซีซั่นสุดท้ายคุณผู้ชม ประเด็นมันมีอยู่แค่สองเรื่องคือต่อ สัญญากับ ฟานไดค์ ซาร่าหรือเทรนต์หรือ ขาย หรือ ปล่อยให้หมดสัญญาฟรีๆแล้วปีหน้าอันนี้ผมว่าลิเวอร์พูลไม่น่าทำนะ เออ เพราะนั้นทางเลือกเนี่ยที่ชัดเจนคือหนึ่งหรือสองก็คือต่อหรือขาย นะไม่ต่อก็คือขาย หลักๆนะ นี่ก็เป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นแล้วภายใต้การทำงานของอาร์เน สล็อตโค้ชคนใหม่ นักเตะสามคนนี้มั่นใจขนาดไหนนะครับเอออันนี้เป็นประเด็นที่ตั้งคำถามให้กับคุณผู้ชมนะ ที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยว่า คิดยังไงกับฟานไดค์ ซาร่าและเทรนต์ในซีซั่นสัญญานะเหลืออีกหนึ่งซีซั่นเนี่ย จะยังไงนะครับ แม่มันเป็นเป็นอะไรที่ยากลำบากมากและคำถามเนี่ยคุณไปถามอาร์เน สล็อตไม่ได้นะเพราะเขาพูดอย่างชัดเจนในวันที่ press conference ในครั้งแรกที่เปิดตัวกับลิเวอร์พูลนะครับอย่างเป็นทางการว่าเรื่องซื้อขายคุณไปถามริชาร์ดฮิวส์ผมไม่ได้เป็นโค้ช train ซ้อมวางแผนการซ้อมวางแผน แก้เกม วางเกม แก้เกม ผมจะเน้นที่ area football ส่วนเรื่อง market transfer market ไปถามริชาร์ดฮิวซึ่งลิเวอร์พูลก็คงไม่ตอบหรอก แต่นี่มันเป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้น อันนี้เอาตรงนี้ก่อนนะ ว่าจะยังไง ทางสำนักข่าวหลาย ๆ สำนักก็ไปสัมภาษณ์แฟนบอลลิเวอร์พูลมีบางบางคนก็บอกว่า ยกตัวอย่างนะครับเขาอยากให้ขายซาลาห์เชื่อว่าซาอุดีอาระเบียซาอุโปรลีกเนี่ยน่าจะซื้อเอาเงินเข้ามา อยากให้ต่อสัญญาฟานไดค์แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า อยากให้เก็บเทรนต์กับฟานไดค์อ้าวส่วนซาร่าก็ถึงเวลาที่ต้องไปเฮ้ยยังไง อีกสองคนแล้วกันนะครับ ก็อีกสองคนเนี่ยบอกว่าให้เก็บให้หมดสามคนนะให้ต่อสัญญา แล้วคนสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าเออเทรนต์เก็บ โมเก็บ คนนี้บอกให้ขายฟานไดค์ <laughs> ต่างคนต่างมุมมองนะคุณผู้ชมเออประเด็นก็คือว่า ผมก็เข้าไปเล่นไม่ใช่ไปเล่นแล้วครับ ผมก็เข้าไปทำสำรวจกับสำนักข่าว บี บี ซี เขาก็ทำประเด็นนี้ขึ้นมานะ ว่าเออฟานไดค์ซาร่าหรือเทรนต์ต่อหรือขาย ก็ผมฟานไดค์เนี่ยเนี่ยเขาบอกว่า what should Liverpool do about Virgil van Dijk อ่ะควรจะทำยังไงดีลิเวอร์พูลควรทำยังไงดีกับฟานไดค์ผมเนี่ยไปจิ้มว่า new contract ก็คือให้ต่อสัญญา แล้วก็มี สามหัวข้อ new contract sell now แล้วก็ keep now and let go for free next summer นี่ตลกนะจะไปเสียเปล่าทำไม ก็มี สอง ประเด็นนั่นแหละ ผมไปจิ้มที่ new contract แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ คิดเหมือนผมเลย แฟนๆลิเวอร์พูลที่จะคงไปเข้าไปโหวตที่แบบ บี บี ซี ซาร่าครับ new contract สามสิบสาม ให้ต่อ สามสิบสาม นะ ส่วนให้ sell now ให้ขายเนี่ย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ผมจิ้มที่ให้ขายซาร่า ผมก็คิดว่าคนขาย อ่ะ อันนี้ สามสิบอ่ะหกสิบเอ็ดก็เอกฉันท์นะ ส่วนเทรนต์เนี่ย เออผมไปจิ้มที่ sell ให้ขาย <laughs> ปรากฏว่าผมคนที่คิดเหมือนกับผมเนี่ยมี เก้าเปอร์เซ็นต์ส่วนคนที่ให้ต่อสัญญามี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม เพราะฉะนั้นดูท่าทีดูเสียงสะท้อนจากแฟนๆเนี่ย คืออยากให้เก็บฟานไดค์กับเทรนต์แล้วก็ปล่อยซาร่าออกไป เออ อันนี้เป็นเป็นเป็นภาพรวมนะ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จากที่โหวตนะครับ จากที่หลาย ๆ คนได้แสดงความคิดเห็นมานะครับ ก็รอดูนะว่าริชาร์ดฮิวส์และทีมหลังบ้านเนี่ย จะไปคุยกับ สาม คนนี้ได้ดีขนาดไหน มี paper มี contract เงื่อนไขสัญญาให้ สาม คนนี้พอใจมากน้อยขนาดไหน คือประเด็นมันมันมีเรื่องที่น่าสนใจในแง่ที่ว่ามันมี gap อยู่มีช่องว่าง คือเจเกนคล็อปเนี่ย หรือว่าผู้จัดการทีมก่อนนั้นเนี่ย ของลิเวอร์พูล สามารถที่จะคุยกับนักเตะเลย เรื่องการต่อสัญญาหมายว่า ผลักดันพูดคุยโทรคุยอะไรก็แล้วแต่นัดเรียกคุย แต่อาร์เน สล็อตไม่ได้ทำแบบนั้น อาร์เน สล็อต ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ ริชาร์ดฮิวส์นะครับผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลแล้วก็ ทีมหลังบ้านลิเวอร์พูลไปคุย ตรงนี้ถามว่าในแง่จิตวิทยาเนี่ย อืมผมก็คิดว่า ถ้าผู้จัดการทีมคุยหรือโค้ชไปคุยเนี่ยมันมันน่าจะดูดีกว่านะ ส่วนเรื่องค่าจ้างเรื่องสัญญาคุณก็ไปคุยกันกับ คือเหมือนเป็นการคุยสองต่ออะ เพราะส่วนใหญ่เมื่อก่อนในอดีตผู้จัดการทีมก็จะเป็นคนที่ชักจูงเชิญชวนดึงล่อซื้อนักเตะมาเล่นให้กับตัวเองด้วยเหตุผลต่างๆนานาสารพัดสารพัน แผนการเป็นอย่างนี้อนาคตเราเป็นอย่างนี้คุณอยู่ในทีมเรา แต่ตอนนี้อาร์เน สล็อตไม่ได้มีอำนาจตรงนั้นอันนี้มันเป็น gap อยู่ คนที่จะคุยเป็นริชาร์ดฮิวถามว่าสามคนนี้ นักเตะไม่ว่าฟานไดซาร่ากับเอ่อเทรนต์เนี่ยจะมั่นใจกับตัวริชาร์ดฮิวและหลังบ้านมากน้อยขนาดไหน ผมมองแบบนี้ผมมองว่าถ้าจะทำให้สามคนนี้มั่นใจหนึ่งเงื่อนไขสัญญา ค่าจ้างมันต้องเพิ่มขึ้นเพราะจะต่อสัญญามันต้องเพิ่ม แต่ประเด็นคือถามว่า เอฟ เอส จี เนี่ยอยากจะต่อ สัญญานักเตะที่อายุมากอย่างขึ้นเนี่ยมากขึ้นอย่างฟานไดแล้วโมซาลาห์ หรือเทรนต์ มันไปทางไหนล่ะ ตรงนี้มันก็กลายเป็นเรื่องที่มันมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ย แฟนบอลแสดงความคิดเห็นได้ว่าอยากให้เก็บฟานไดกับเทรนต์แล้วขายซาร่า บางทีอาจจะไปเข้าทาง เอฟ เอส จี ก็ได้เอ้ย ในเมื่อสามคนนี้บวกลบคูณหารแล้ว คุณต่อใครแล้วค่าจ้างตอนนี้ค่าจ้างซาร่าเนี่ยมันสูงกว่าทุกคนสูงกว่าฟานไดสูงกว่าเทรนต์ นะครับก็ทุกคนบอก สามแสน บวกไม่รู้บวกเท่าไหร่ ถ้าจะต่อ ต้องเพิ่มนะ โดยหลักการ เต็มที่เท่าเท่าเดิมก็ก็โอเคแต่อาจจะไม่ได้ต่อเยอะเพราะซาร่าพอใจไหมอาจจะไม่พอใจ ฟานไดเองก็ตามเทรนต์ก็ตามโอ้โหเรื่องนี้มันปวดหัวนะซับซ้อนมากซึ่งก็ดูยาก แต่ที่แน่แฟนบอลลิเวอร์พูลอยากให้เก็บฟานไดกับเทรนต์มากกว่า แล้วให้ขายซาร่า cash in เอาเงินเข้ามา อันนี้คือจากที่ สำรวจมานะครับนั่นก็คือเป็นประเด็นเรื่องสามนักเตะที่สัญญาอยู่ในช่วงปีสุดท้ายส่วนเรื่องของ Pre-season ลิเวอร์พูลนะครับนักเตะตัวหลักสิบสองคนไม่ได้ไปอเมริกายืนยันแล้วอย่างเป็นทางการนะครับเออมีไปยี่สิบแปดคนก็จริงแต่ว่าเป็นนักเตะ ชุดสองเยาวชนบวกไปด้วยเยาวชนที่ไม่ได้ไปก็จะมีเจแดนเจเดนขอไปครับเจเดนแดนสูน่าล่างโยงแล้วก็บ๊อบบี้คลาร์กซึ่งเจ็บ นะครับส่วนคนอื่นก็มีไปหมด เอ่อลิเวอร์พูลจะเริ่มทัวร์แข่งขันเนี่ยหลังจากแพ้เปรสตันในการซ้อมแบบปิดสนามไม่ไกลเข้าคุณนี้ที่ เอ็กซ์ Training Center เนี่ยลิเวอร์พูลก็จะเล่นกับเรอัลเบติสวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันเสาร์แล้วก็เจออาร์เซนอลวันที่ หนึ่ง สิงหาคม เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแดงเดือดที่สหรัฐอเมริกาวันที่ สี่ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ สิงหาคม หลังจากจะบินกลับมา ที่อังกฤษลงเล่นอีกหนึ่งแมตช์นะครับแล้วก็ถึงจะเปิดฤดูกาลวันที่ สิบเจ็ด เจอกับอิปสวิชทาวน์เที่ยงครึ่งตามเวลาบ้านเราอ่านี่คือโปรแกรมแต่ที่แน่ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง ติดตามเรื่องการต่อสัญญาหรือไม่ต่อ คือถ้าคุยไม่รู้เรื่องฟานไดโมซาลาเทรนต์ ก็เท่ากับว่าพวกนี้เขาจะเล่นไปจนหมดสัญญาไปปีหน้าลิเวอร์พูลก็จะไม่ได้อะไรเลย เป็นเรื่องที่ริชาร์ดฮิวส์เป็นการบ้านที่ต้องคิด เรื่องของเงินที่จะเพิ่มขึ้นและอย่าไม่ต้องไม่ลืมว่านักเตะที่จะต้องซื้อเข้ามาเสริมนะลิเวอร์พูลถือว่ายังเงียบอยู่ นะครับแม้ว่าทีมชุดที่ปีที่ผ่านมาที่คล็อปทำเอาไว้เนี่ยมันก็จะมีความแข็งแกร่งระดับหนึ่งแต่มันยังไม่ดีพอที่จะไปเป็นแชมป์มันต้องมีส่วนเติม ใช่ไหมมันมีการต้องมีเติมแหละถือถ้าจะใช้ชุดนี้อยู่ก็ก็นับ คือถ้าไม่ได้ลุ้นแชมป์ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่เป็นห่วงแต่ถ้าคุณอยากจะลุ้นแชมป์คุณก็ต้องมีการต่อเติมเสริมแต่งทีมเพราะฉะนั้นโอ้โหนี่เป็นปัญหาที่ทีมหลังบ้านลิเวอร์พูลจะเจอนะ นะต่อสัญญาสามตัวหลักอย่างฟานไดจ์เทรนต์แล้วก็โมเนี่ยก็เรื่องแล้วนะ จะซื้อนักเตะมาอีกโอ้โห เป็นฤดูกาลที่น่าติดตามและน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับแล้วผมจะนำเรื่องราวประเด็นที่อัปเดตในทุกๆวันมาฝากคุณผู้ชมได้ทาง JK Jackie Channel อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อมาติดตามชมวิเคราะห์ที่คุณไม่สามารถจะหาได้ทางโทรทัศน์แน่นอนที่นี่ที่เดียวสวัสดีครับ